ไม่เอาอันเดิม
อ่ะอันนี้
เท่าไหร่
เป็นกรงยีราฟ20
แพงไป
อ๋อหมา
แล้วโปรโมชั่นยังไง
ซื้อ3อันได้เพิ่ม1อัน แป๊บนึงแถมให้คนนี้เรื่องมากก็ ซื้อ2อันได้1อัน
เก็บตังค์เขามาสามอันแล้วไปสองอัน
เออ
ใช่
เก็บตังค์ให้เขาไปสองอัน เก็บตังค์เขามาสามอันเพราะเขาเรื่องมากไป
แล้วก็บอกไปแล้วว่าเอาอันไหน
อ่ะสองอันนี้อ่ะ
เออมา
ลองยีราฟตก
เดี๋ยวเซ็นเช็คไว้ก่อน <laughs> ลงบินได้ไหมซอ
บอกไม่ได้ รับเงินสดเลย
ใช่
ลงบินได้ไหม
รับเงินสด
เงินสดไม่มีเงินคืน
มา
<laughs> ไม่มีเงินสด
หนูบอกไม่ขายค่ะ รับแต่เงินสด
จมแน่อะ
ดูดิ ไม่จมเอาลงไปเลย
โอ้ยเหรอ
ลงไป ไม่จม เอาดิ เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
กูเจอันนั้นไม่ใช่ ของป้านะ
ไม่จบสรุปก็คือ
ยังติดหรือเปล่า
ติด DIY ไม่ได้ผลใช่ไหม DIY เหรอ
ไม่ค่อยติด
ไม่ได้ผล
ก็เลยต้องซื้อเขาดีกว่า
ไม่นี่ทำเอง
ไม่ได้ทำเองระวัง
ระวังระวังระวังไม่
มันไหม้เดียว
ไม่หัวหนีบผมเดวโดนไหม้ไปแล้ว
<laughs>
กลิ่นเหม็นมาก
ดันไปให้อธิษฐานด้วย ดันไปไกลไกล
อยู่ไหม อย่าไปชนเขาอย่าไปชนไอ้เป็ด
อันนี้ไม่จบละ
ไอ้เป็ดอย่าไปชนเขา